ครอบครัวเราเคยมีกันแค่สองคน
ตอนนี้สามแล้ว
เราอยู่ที่นี่ ใช่โลกข้างนอกกว้างใหญ่พ่อมั่นใจว่าในหัวลูกคงเต็มไปด้วยคำถาม เอาละมาดูกัน
ขอต้อนรับสู่ดาวโลก โลกมีสิ่งให้เห็นและทำมากมาย งั้นเราลองไปทัวร์ดูแบบสั้นๆกัน
มาเร็วฮะ
ชีวิตบนโลกเป็นสิ่งที่งดงาม
ว้าว
โลกกว้างใหญ่ บนโลกมีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย เราอาจจะดูไม่เหมือนกันแต่อย่าเข้าใจผิด เราเป็นคนเหมือนกัน
หวัดดี
และเราอยู่บนโลกร่วมกัน
โลกมันกว้างใหญ่เกินไป ไม่ว่าผมเรียนรู้มากแค่ไหน มันก็ไม่มีวันหมด
ฟังดูเหมือนลูกรู้สึก
หลงทาง
ถ้าลูกรู้สึกหลงทางงั้นมาเริ่มจากสิ่งที่ลูกรู้
หวัดดีนกน้อย <laughs> ดูนั่นสิ ว้าว
มีอะไรมากมายให้คุณเรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์โลก จงดูแลให้เหมือนกับว่าโลกคือทั้งหมดที่เรามี
เป็นครั้งแรกในชีวิตเขาเลยที่เขาพูดไม่ออก
Remind myself when I'm in the darkness.